สาคร เธอคือบ่ใส่ผ้าปิดปากเฮ้ย เดี๋ยวพวกสัตว์ป่านะมันสิติดโควิดนั่น ต้องป้องกันนะมึง ย่านยุงติดโควิดพี่น้องเอ้ย ต้องใส่ผ้าปิดปากเข้าป่า มื้อนี้เฮามาหาหยัง มาเลาะป่า พาพี่น้องเลาะป่า
ไม่ต้องห่วงโควิดหรอก กูห่วงแตนตอดขา มันไปใส่กางเกงขายาว
ไปพี่น้อง เลาะป่าก่อน
เขาเจ้าบอกว่าเห็ดออกพี่น้อง เห็ดปวกออก
ก็เลยสิมาเก็บให้พี่น้องเบิ่ง
ก็เลยสิมาหา
เพราะว่าเฮา
อันนี้ไว้เห็ดปวกเข้าบ่ได้เห็ดปวกหุ่งปวกนี่
เพราะว่าจั่งใดเฮาก็ต้องได้มื้อนี้นะ โอเคบ่ เฮาต้องได้เห็ดปวก
บ่ได้ถือกระบุงกระต่ามา แต่ว่าถือถุงยาง หาเห็ด พ้อเห็ดก็เอาเห็ด พ้อหน่อไม้
เห็นอยู่บ่เฮ้ย ซุ่มๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเว้าถึงเห็ดนะ บ่ฮู้มันสิทันออกหรือบ่ทันออกก็บ่ฮู้คือกัน แต่ของหาฝนหากะตกเนาะ มันก็เลยซุ่ม เธอเห็นหยังหมอ หืม ยุง ยุง บ่าวบอย แกล้งกล้องไว้ข่อยลายตาว่าซั่น ขอประทานอภัย บางทีมันก็จะแกว่งแกว่งไวคือว่าอีหลีหั้นแหละ ลุ้นไปนำกันพี่น้อง สิได้อยู่บ่หน่อไม้มื้อนี้ เหรอ หรือจั่งใด ส่ำขาหยังเฮ้ย ขาตั๊กแตนบ่ ฮะ อีสัส
นี่
สาย
นี่
โอ้
บ่ เบิ่งนี่ นี่ เห็นอยู่นี่
สาย
นี่เห็นปลายมันโผล่เลยนะ
เออ
แต่คือสิใหญ่มันออกไกลเกาะ เพราะว่าถ้าหน่อไม้มันออกไกลเกาะมันสิหน่อใหญ่เด้ เพราะฉะนั้นเราจะขุดเอาหมดราก
ถอนรากถอนโคน
มันก็แค่นี้แหละ พอ
ตัวเสียงสับพี่น้อง
ไอ้ยา นี่คือสับไม้ สับไม้
เสียมสิหักซะเหน่ามึง ป๊อด ตัวสับยากสับเย็นอันนี้พี่น้อง
คือสิน้อยไง
คือสิใหญ่ รัวออกมาส่ำขามันวะ ส่ำขาไก่
ขาไก่
มองมา <laughs> ขาไก่ <laughs> พี่น้อง นางได้ไปแล้วหน่อหนึ่ง เฮาก็สิเร่งหากันทำคะแนนก่อน เจ็บข้อยยอมให้เจ้าแทงทางหลัง แทงแล้วถอด ถอดแล้วแทง ซ้ำๆ อยู่เรื่อยไป แทงแล้วถอด ถอดแล้วแทง ได้ไหม พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ยังอยู่ห้วยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งธรรมชาติไปเด้อพี่น้องเด้อ ต้องโฟกัสดอกหน่อไม้นะ ยังบ่ทันมีปานใดดอก เดือนหน้าพุ้นแหละ ฝนตกดูๆ
ตอนนี้ก็สิออกเป็นบางหม่อง
แม่น ออกเป็นบางหม่องพุ้นแหละ เดือนหน้าประมาณแบบให้น้ำห้วยมากนะ น้ำไหลห้วย ไหลลัดห้วยซะก่อน มันจั่งสิมีหน่อไม้หลาย
ถ้าฮอดยามมันอีหลีบ่ต้องไปหาไกล
พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช้างหน่อยเด้อ ช้างกำลังสิตก
หาแล้วจ้อง
ตกตะพังห้วย แมงขี้นากสั้นต่ำนี่มึงได้ โอ้ย ห้วย วางเฮาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ วางอาบน้ำเล่นน้ำ คิดฮอดแต่คราวยังน้อยเด้ แต่คราวบ่ทันมีก๊อกนะ แต่คราวบ่ทันอันมีอันน้ำบาดาลนะพี่น้อง <coughs>
ทำไมมันแห้งแล้ง
เวลาอันขนข้าวแล้ว หรือว่าฟาดข้าวแล้วก็ลงมาอาบน้ำยามกลางคืน ลงมาอาบอยู่ห้วยพี้แหละ ของน้ำมันไหลเด้ น้ำใสพร้อม คึดฮอด คึดฮอด ฮอยกอดอ้ายยังตราตรึง คำฮักเคยซึ้ง ตรึงตรายามน้ำตาคลอ ฝากลมถามใจ ว่าอ้ายคึดฮอดน้องบ่ เฮ็ดหยังอยู่น้อ ฮู้บ่ว่าน้องคึดฮอดแฮงแฮง เอ้า <laughs> ก็คือมาฮอดเพลงนี้นะพี่น้อง พุ้นน่ะ ผู้ลายเห็ดปลวกนะพี่น้อง พี่น้องสังเกตเด้อ เทิงฟ้า ผู้เฒ่าโบราณเฮา ผู้เฒ่าอันโบราณเฮาเชื่อว่า เบิ่งท้องฟ้าเอาเนาะ ยามเห็ดออกอะ มันก็สิลายทำทายแบบนี้แหละ ลาย เฒ่าโบราณนะบอกว่าลายเห็ดปวก ลายเห็ดออก เห็ดนั่นเห็ดนี่ออก ยามปลาขึ้นไง
บ้านกันเถอะ
กลับบ้านเย็นนี้ อยากมีคนซับเหงื่อให้ ถามว่าเหนื่อยไหม เตรียมน้ำเย็นๆ คอยท่า เอียงแก้มให้หอม ยอมใจให้ลืมปัญหา เปลี่ยนห้องที่ดูไร้ค่า ให้น่าอยู่และดูสดใส พอแค่นี้ พี่น้องร้องต่อไม่ไหว ไปก่อนนะ ไปหาข้างหน้าก่อน พี่น้อง พีคมากเลย มึงดู ต้นไม้ต้นนี้ <laughs> มันเป็นหยังคือตายเฮ้ย ฮะ
แม่มึงกิน
<laughs> อีสันดาน มาบอกว่าแม่กูกินได้ไง เบิ่งดูพี่น้อง เฒ่าแม่กินต้นอันนี้จนตาย เบิ่งดู
สาเหตุที่มันตายแล้ว แล้วลอกกินแต่เปลือกมันนี่ลอก ลอกขึ้น มันบ่มีเปลือกหุ้มมันก็เลยตาย มันป่งนำบ่ทันมาลอก
ขบเข้าใจ
อันสูงๆ นี่เอาเสียมแซะขึ้นไป
<laughs> เบิ่งดูแม่ต้นอันเปลือกเมือกของเจ้านี่ ตายเรียบร้อย จะเป็นซะ กินคัก
มันหายากกว่าในป่านี่บ่ค่อยเห็นดอก
กินคัก
น้อยต้น
กินคักกินแหน่ กินจนมันตาย พี่น้อง
เต็มต้นเลยจ้า
มันคืออะไรอ่ะ
ผลไม้ป่า
ว้าว
หากินยาก
ว้าว
อันนี้คือลูกเบญ ไม่ใช่เบนเทนนะจ๊ะ อันนี้ก็เบญจรงค์ เอา เนี่ย หวาน ลูกดิบมันก็สิเปรี้ยว อันลูกดิบมันก็ตำส้ม มันมีนกมากินนะเนี่ย นะ เมื่อก่อนแต่ยังน้อย อันอยู่ในบ้านนะ ให้ฟังมันต้นบักใหญ่ พากันขึ้น แต่เจ้าของเขาหวง เขาน้ำมันไป
เมื่อก่อนมีต้นบ่ใหญ่ดอก อยู่ในผีป่าช้านะ เขาไปแย่งกัน เขาไปแย่งผีกิน มาเบนไหมท่านผู้ชม มาเบน พี่น้องเคยกินบ่
ลูกสุกมันเนี่ย
เฮ้ย มันดึงง่านี้ไว้นะ ใช่ปะ ผลไม้ป่าธรรมชาติ
ลูกดิบก็สิเปรี้ยวฝาด
เฮาบ่กินในมันได้พี่น้อง
แต่ว่าหยำมันก็กรอบนะ มันบ่ได้แข็ง หยำมันก็กรอบๆ อยู่แล้ว แต่มันต้นมันสิมีหนาม
มันสุกแต่เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย
นกมากิน ป๊าด สุกเต็ม
เก็บบ่เบิด อิหยังก็ขาวสนั่นอยู่นะบ่ หึ ใบตองหรือเห็ด ดึงมาเฮ้ยง่านี่ บ่มีหยังให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เลาะป่า
บ่ได้เฮ็ด และมันออกหลายไปแล้ว ปีแล้วออกหลายเลย ออกจนฮอดเดือน 12
หลายแต่บ้านเจ้าแหละเฮ้ย บ้านเจ้าฝนตกดีเด้
อันนี้ก็ออกหลายแหละ เพราะว่าช่วงอีพ่อเขาโรงพยาบาลเด้ เขาเก็บเป็นหาบเป็นหาบ บ่ได้ถ่าย ช่วงนั้นก็ออก
แม่นอยู่ ลืม
ช่วงนั้นน่ะออกหลาย แต่เฮาบ่อยู่ ไปอยู่อัน เป็นอาทิตย์
เฮาลืม เฮาลืมพี่น้อง ปีแล้วนี่ออกหลายอยู่
มันออกช่วงนั้นแล้ว
แต่ว่าซุมเฮาไปเฝ้าอันอีพ่ออยู่อันโฮงหมอ
เขาก็นึ่งเห็ดปวกเห็ดละโงกมาให้กิน
ข้อยลืมเฮ้ย อภัยให้ฉันด้วย หมากเบ็น
หลายคนก็สิฮู้จักอยู่ ถ้าเป็นคนอันต่างจังหวัด ผลไม้ป่า
สามารถกินได้นะ เขากินยังไงหรอ
เอาเข้าปากแค่นั้น เนี่ย
เอาเข้าปากแล้วก็เคี้ยว
เนื้อมันสิหวานๆ บ่มีความเปรี้ยวเลย จะเหลืองๆ อย่างเงี้ย แต่มันจะมีเม็ดกรอบๆ
เสียงมึงสแต็กใช่ไหมนั่นน่ะ <laughs> มึงหิวข้าว หือ
หมากดิบมันเขาจะเอาไปตำ เอาแก่ข้าวขึ้นมานี่
เริ่มเป็นโศกแล้วเหรอ บ่มีผู้ดูแล
ต้นพ่อต้นนี้มันเคยเป็นหมากอยู่ อ้วน
หอบบ่เป็นซ้ำ
แต่เก่ามันเคยเป็นนี่ล่ะ มันหยังก่อน เออ มันกระโตกบ่หรือหมาก
พี่น้อง มันกะแปนแน่เนาะ
มันมีหมากอยู่นั่น นั่น นะ บ่หลาย
โอเคพี่น้องจ้า มาฮอดนี่กะ <coughs> นั่งซะเมื่อยว่าซั่น
สรุปแล้ว ได้หน่อไม้หน่อเดียว
<laughs> ก็จบคลิปไม่มีอะไรเลย ฟังเสียงสัตว์ป่า หนีจากเขา <coughs> หนีจากเขา พยาธิโควิดโคดาก เข้ามาป่า ตอนนี้เฮาก็พัก นั่งพักเอาแฮงซะก่อน เฮาบ่มีแฮง โอเคพี่น้องจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจเบิดทุกคนที่ติดตาม
ในเมืองคือสิบ่ได้ไปง่าย
ตะกี้พอแล้วอัน ทางป่านี่แล้วก็เฮ็ดสวน สวนหมากแตง โอ้ย หมากแตงเต็มสวน